กูเลือกเรื่องเรียนไม่ถูก
เป็นทุเรียนเลย
ต้องรอให้มันตาย
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจัง
ตามนี้อยู่เลย
ไอ้ก๊อฟลงดิ
สี่ ได้เวลาจีหอย
ทีมกูไม่ต้องการลงกูอยู่คนเดียวได้
แน่ใจนะ
มึงอะลง
เออ มึงว่ากูอายุกี่ปีแล้วอะอยู่คนเดียวได้
โอเคมันโอเคปล่อยให้มันอยู่คนเดียวไปทั้งเกมแล้ว
เดือนหน้ากูอายุ16แล้วกูบอกแค่นั้นแหละ
กี่โมงกี่โมง
ปีหน้ากู17แล้ว หมดเลย
มึงก็ดูนะ นี่นะถ้ากูยิงไม่โดนนะแค่นัดเดียวกูเลิกกูคลิปนี้จะโดนตัดทันที
โอเคใช่มึงพูดแล้วแหละ
คลิปนี้โดนตัดทันทีไอ้สัตว์
นี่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 คอยดูคอยดูคอยดูนี่เป็นการหยอกเป็นการหยอกมึงคอยดูนะ
เอาไหน
เกตจริง มึงดูกูฆ่าตายเลยกูฆ่าตายเลย กูบอกแค่นั้นแหละกูบอกแค่นั้นแหละตึงจัดไอสัตว์แค่นั้นแหละไอ้เย็ดแม่เอ้ยเออในย่าไม่มีอะไรออกมาซะเชื่อผม
เย็ดไม่
ไอ้เหี้ยเลย
เดี๋ยวเขาเป็นผู้หญิงว่าเขาเป็นผู้ชายกูจะเรียกนายว่า
ผู้หญิงผู้หญิง
<laughs> นายออกของโรมด้วยดิ
นายเหี้ยอะไรผู้หญิงไอ้ควาย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว แม่ยิบแม่ตัวเหี้ยอะไรนั่นเต็มหมดเลยยิง
ตุ้มตายจะตายจะตายจะตายโลมาก
ว้าวมึงดูกล้าดิเพื่อนมัน
ตันไม่ใช่ตันนี่หว่าไอ้ผา
แวบกูแวบกูแวบ
ไอ้เหี้ยตันได้เดียว
ปุ๊บปั๊บเอ้ากระสุนผิดด้านโทษทีว่ะ
ไว้
เดี๋ยว เพื่อนมึงชื่ออะไรวะมัง
ชื่อหวาน
เออหวาน
ไอ้เหี้ยตกใจ
หวาน เธอไปที่หน้าไอเทมนะไปกดที่สนับสนุนนะแล้วเอาของโรมด้วย
ไม่ต้อง
ไอ้หมานี่เดี๋ยวเหยียบนี้นะเพื่อนนะ
ไม่เดี๋ยวมันจะแย่งตังเราไง
เหี้ยทำไม
ตายได้
เดี๋ยวฝั่งนู้นมีแครี่ไหม
พวกมึงแบกเพื่อนกูไม่ได้กูเตะออกทีมหมดอะเดี๋ยว
หวานหวานมารับกูหน่อยหวาน มึงเป็นลมหวาน นี่กูหยอกลมอ่ะ
กูบอกว่า
เฮ้ยเธอไป
เออพูดดีๆพูดดีๆ
อย่าเพิ่งดูจะ ช่วยเพื่อนยิงไหมไม่น้องเพื่อนยิงไหม
เดี๋ยวเพื่อนมึงทำอะไรอยู่นี่ฮะ สื่อสารกับพระเจ้าอยู่เหรอ
เพื่อนจริงไหมน้องเพื่อนจริงไหม
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนจริงเหรอเพื่อนจริงเหรอ
เพื่อนเนี่ยนะ
แม่มึงเพื่อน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 รับกูด้วยกูตาย ติดกูติด
ก๊อฟกูปิด
เดี๋ยวนะตันมึงวางโล่ทำไมไม่มีใครยิงไม่มีตัวยิง เออยังไงเออ พูดขี้เอ็กเลยเงี้ยมังเอ็กสาวใช่ไหมเลยใช่ไหม ไอ้ก๊อฟดูดิไอ้ก๊อฟดูดิไอ้มังเอ็กสาวไหม ตายโดนนะโดนแต่ไม่ตายกูบอกเลย
อย่านะอย่านะ
เจ็ดแม่มไอ้ตันไอ้มังกวบเอาเผื่อตายมังกวบเอาเผื่อตายเลย
อะไรนะ
เออ ตันเลย
อย่าไปเลย
ตุ๊บเอาเล่นเลยสบายมากกว่านี้
ทำเต็มเลยทำไหวทำไหว มาดิครับมาดิครับ
มาดิครับ
หวาน
ยิงสดครับยิงสดครับยิงสดครับ
เหี้ยเลยเฮ้ย
เอ้ยปิดดิไอตัวตลกมากังก้าเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วพี่ไปแล้ว
โอ้รอจอนซาวีดาคอง
ไอ้เหี้ยนี่โดนหักเงินเดือนแน่ไอ้สัส
เพื่อ
ก่อนเว้ยไปได้เหี้ยไป
นี่ไงกูบอกแล้วกูไปเรียนนตทมาเขาสอนหลักการยิงปืนไอ้เหี้ย
เกี่ยวเหี้ยอะไรก่อน
แรงเร็วไม่
งงเลย
ไปไป คลิปลำสังหาร
เรียนนสทยิงแม่งขึ้น20%เลย
เออ เออว่าหลับ
ช่วยดูคน
เออเดี๋ยว น้ำหวาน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 หยุดก่อนน้ำหวานหยุดก่อนนะ
มาดิน้อง
เห็นไหมเนี่ยเห็นปุ่มวาไหมเออวากลับบ้านไป
เอาไปเอา
เติมเลือดเติมเลือดเติมพลังงาน เดี๋ยวเพื่อนกดวาร์ปเป็นไหมนี่ เออวาร์ป เออ
อย่างยากเลย
จะตายจะตายจะตายบอกแค่นี้จะตายตายเลยตายเลย
โอ้ยใครรักกูเมื่อกี้
ไอ้ตันไอ้ตันไอ้ตันบ้าไป
ไม่ได้รู้ว่าไง คิวดี อ๋อ เออมึงได้กูได้มาขอพักขอพักขอพัก
ได้
ที่จะไม่เล่นกัน
ลูกหมาเอ้ยเดี๋ยว
เพื่อนชื่อว่า
เออกูโดนหักเดือนแน่เลย
หาแกเพื่อนบอส
โอ้โหมึงนี่กูยิงเกือบตายเป็นไง กูเอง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  กูเอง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 ใช่ เห็นไหมต้องมีกู อามัง ขอเลสขอเลส
เอาเลยเอาเลย
ไม่ได้มันไม่ได้
ทัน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 
ไม่ได้ไม่เชื่อกูอยู่บ้าน
เดินตามไม่ทันแล้ว มันเป็นแผน ตันบวกเลยตันบวกเลยตันบวกเลยตันหาตุ๊ดตัน โอ้ตันตุ๊ดเกินตันตุ๊ดเกิน
อะไรจะอะไรไม่ได้
ไม่มีใครด่าไม่มีใครด่า
อะไรอะไรขอโทษไม่
ทอดมันนี่อร่อย
เราไม่โทษเราย่างมาแล้วอี
ที่ลำกันที่ลำกัน
มาแล้ว
พี่จำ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 
อะไรอยู่หลังโอ้ยกูไม่เห็น
นู่นลำจำลำนี่
วางวางวางจะตายเลยล่ะวาง
พ่อมึงตายกูเดท กูเดทเชี่ยเชี่ยเชี่ยไปหนึ่งไปหนึ่งเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูตอบแว่นเลยไปเลย เดี๋ยว น้ำหวานจะออกก่อเกิดรีบออกไปไหนนะลูก
ไม่ อะไร
ออกก่อเกิด
อ๋อไม่นางออกไอที่ไม่เป็น
อ๋อนะ
ต้อง
อ๋อโอเค
เดี๋ยว
เฮ้ย
ค่อยส่งเฟซไอเทมไปให้
เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเห็น item อะไรออกชิ้นข้างบนก่อนนะหวานเพราะมันมีสองชิ้นใช่ไหมออกชิ้นข้างบนเลย
ถามมึงก็ทำ
เออออกอย่างนี้แหละ กูเล่นแรงคอนมากูออก item มันไม่เป็นเลย จำชื่อ item ยังไม่ได้
ไม่เจอหนาไม่ชอบ
โอ้ยกูจัดใหม่ เปิดดีเปิดแล้ว
ความเหงากำเริบ
เปิดแล้ว
จะตายจะตายบอกแค่นั้นว่าจะตาย
เปิดดี สัญญาว่าตาม
เข้าใจว่าถ้ามึง
ต้องรีบได้แบบแดงอะ เดี๋ยวกูนี่ยิงตอนนี้
จริงๆดิ
อย่าละเลยแดง
โอ้ยโอ้ย พวกกินไอ้ก็อย่างนั้น ไม่เอาไม่ทำ
เดี๋ยว
ไม่
ไปทำก็ฟังกูไปสองคน เจอช่วยกันที
เป็นแครี่ทำให้ไปยืนตรงดอกไม้สีม่วงด้านหลังนะ ดอกไม้สีม่วง
เดินดอกไม้สีไหนดอกไม้วะไอ้เหี้ย อ๋อนี่ไง
ต้นนี้ต้นนี้
ตรงนั้นไม่ใช่ตรงนั้นตรงที่มังยิง นั่นแหละได้เดี๋ยว
อันสกิลทิ้ง
ไอ้เหี้ยคนหน้าไอ้เหี้ยเลยสัตว
ปวดเชี่ย์เลยเอาบัก
มาทำดับทำบัก เดี๋ยว เฮ้ยขอกูไอ้ย่า
ตัวไม่มีเจ็บตัว
อืม
ไม่เห็นมันพี่
หวาน หวาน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 ไม่ต้องไปสีข้างของเพลงลูกเดี๋ยวปีกน้องหักเร็วเร็วเดินเร็วเร็วเร็ว
ไม่คิดไม่เข้าคิดไม่เข้า บัตรเกิดเพื่อนบัตรเกิด
มีเคียวมีเคียว มาเดี๋ยวเธอเข้าไปป่าเลยเลือดเธอมีตั้งพันหมื่น ไปแล้วไอ้ เข้าไปจริงๆเอ้าเชื่อมันสุดยอดเลยว่ะไอ้เหี้ย สุดยอดสุดยอด อ๋อเธอโดด
ตาย
ไอ้เหี้ยเธอโดดเข้าไปจริงว่ะสุดยอด
ถอดแน่ลุกเลยตรงนั้นอ่ะ
ไก่ย่างบัญชร
อ้าวไอ้เหี้ยแม่ง
ไปหยอกซื้อเคียวไอ้สัตว์ตายเลย
อะไรวะเนี่ย ตายจริง
ฆ่าก่อนได้ไหม
เออ
มังคันรอบสกอร์ว่ะเพื่อน จะเลยเหลือแค่ตัวเดียว
ไปที่
นี่รีบโยนพ่อมึงจะเอาพ่อแล้วตัดตูด
ไอ้น้ำหวานน้ำหวานเธอไปซื้อลูกอาย่ามานะแล้วเธอก็ขี่คอมันทั้งเกมเลยอะ
ไม่น่ามีเหรียญ
จริง
ไอ้ภูมิเหรอ
ๆเออภูมิ
ทำไม
เออมาทำไม
ไม่พู กวย